สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมเบิร์ตที่ปรึกษาการขายของบริษัทสยามนิสสันมหานครสาขาลำลูกกาคลอง4ครับ วันนี้จะพามาชมกับ เจ้าตัวนี้นะครับ Navara SL นะครับ ราคาอยู่ที่ 559,500 บาทนะ และที่สำคัญเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร น้ำมันดีเซล ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 403 นิวตันเมตร การประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึง เอาสักหน่อยก็ดีนะครับ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ประหยัดสุดๆสำหรับสายบรรทุกสายแบกผมบอกเลยว่าใช้งานสบายมากนะครับ 3 ตันโดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบ วันนี้โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียง 3,000 นะครับ จ่ายจบไม่เก็บเพิ่ม ผ่อนประมาณ 8,000 ผ่อนประมาณ 8,000 เรื่องของแถมก็ จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งมีให้นะครับ ฟิล์มกรองแสงมีให้พรบจดทะเบียนก็มีให้นะครับ ที่สำคัญกระบะไลเนอร์เราก็มีให้เช่นกันนะครับ และอีกอย่างเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแนะนำนะครับ จะเอาไปใช้งานเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นสายบรรทุก ตู้ทึบหรือขนส่งต่างๆนะครับ เรามีโปรโมชั่นจัดจำหน่ายให้อยู่แล้ว ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามในแฟนเพจของเราได้นะครับ
A few moments later.
ผมบอกไว้ก่อนรถเรามีเพียงจำนวนจำกัด 10 คันเท่านั้นนะครับ และขอฝากช่องทางของบริษัทโชว์รูมของเราอยู่ที่ลำลูกกาคลอง4นะครับ ยังมีในเรื่องของศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ศูนย์บริการเกี่ยวกับฝ่ายขายนะครับ ยังมีให้ทดลองขับตัวนิสสันคิกนิสสันอเมร่านิสสันโนตนะครับ และอื่นๆอีกมากมายฉะนั้น ช่องทางการติดต่อของบริษัทนะครับ เบอร์โทร 02 089 1632 นะครับผม บริษัทสยามนิสสันมหานคร สวัสดีครับ